กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม จัดพิธีมอบพัดรองที่ระลึก และเข็มเชิดชูเกียรติแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เมตตาเป็นประธาน
ที่อาคารหอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรมเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ที่ปรึกษาคณะกรรมการคัดเลือกผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีมอบพัดรองที่ระลึกและเข็มเชิดชูเกียรติแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกันนี้นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนายเกรียงศักดิ์บุญประสิทธิ์อธิบดีกรมการศาสนา ผู้บริหารเจ้าหน้าที่ ผู้รับคัดเลือกร่วมในพิธี การนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เมตตามอบเข็มเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์ พร้อมกล่าวสัมโมทนียกถาเพื่อความเป็นมงคล
ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีต่อคณะกรรมต่อกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งตระหนักเห็นความสำคัญของผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาว่า เป็นผู้มีความเสียสละ ทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญา กำลังทรัพย์ และเวลาอันมีค่า เพื่อทำนุบำรุงสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ท่านทั้งหลาย บุคคลที่ดำเนินชีวิตในลักษณะเช่นนี้บ่งชี้ว่า เป็นผู้ตั้งตนไว้ชอบประกอบตนไว้ดีมีคุณธรรมและ เป็นแบบอย่างที่ดี แก่พระภิกษุสามเณรผู้เป็นสาธารณทายาทและ พุทธศาสนิกชนทั้งมวล
ด้านนายเกรียงศักดิ์บุญประสิทธิ์กล่าวว่ากรมการศาสนาได้จัดโครงการยกย่องผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาด้วยการคัดเลือกผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นมา โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้มีผู้ได้รับการคัดเลือกจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย ซึ่งจะได้เข้ารับพระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักรจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลาพระราชศรัทธา วัดปทุมวนาราม เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร โดยพิธีมอบพัดรองที่ระลึกและเข็มเชิดชูเกียรติแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ได้รับความเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ที่ปรึกษาคณะกรรมการคัดเลือกผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา มอบสิ่งของแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ได้แก่พัดรองจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง รูป และเข็มเชิดชูเกียรติจำนวน ห้าสิบเก้า คน โดยกรมการศาสนาหวังผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาที่ได้รับการคัดเลือก จะเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสู่สังคม สร้างพลังในการสืบสานให้พระพุทธศาสนายั่งยืนสืบไป
ครับในวันนี้ก็ได้รับความเมตตานุเคราะห์จากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ที่ท่านได้เมตตามาเป็นประธานมอบตาลปัตรพัดยศเป็นพัดรองนะครับแล้วก็เข็มเกียรติคุณให้กับผู้ที่ได้รับ รางวัลเสาเสมาธรรมจักรดังกล่าวนะครับ ซึ่งจะมีพระสงฆ์จำนวน จำนวนหนึ่งร้อยเอ็ดรูปนะครับแล้วก็ฆราวาสห้าสิบเก้าท่านนะครับที่จะเป็นผู้มารับรางวัลในวันนี้นะครับก็ต้องทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศาสนาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดพระเชตุพนเป็นอย่างยิ่งครับที่ท่านได้เมตตากรุณาดังกล่าวครับ